สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันในช่วงของ Blues Today กับผมปาล์ม3บาท5บาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ แน่นอนวันนี้ก็คงมีแถลงข่าวก่อนเกมความพร้อมของนักเตะเชลซีก่อนเกมที่จะเจอกับ Nottingham Forest นะครับ ก็เชลซีเนี่ยจะมี matchday ในการไปเยือน Forest ที่ City Ground ในค่ำคืนวันเสาร์นะครับ ก็เตะกันเวลา 18:30 น.นะครับซึ่งก่อนที่เราจะไปติดตามความพร้อมของเชลซีนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่าง LEO ครับ LEO รวมกันมันส์กว่านะครับก็เดี๋ยวในสุดสัปดาห์นี้วันอาทิตย์นะครับมาเจอกันได้นะฮะที่ขอนแก่นนะครับที่ตลาด 62 บล็อกนะฮะมีบรรยายเกมแดงเดือดก็สามารถที่จะไปร่วมสนุกร่วมกิจกรรมกันได้ LEO จัดหลายพื้นที่นะครับทั้งในกรุงเทพนะนครปฐมนะฮะแหลมฉบังนะหรือว่าในอีกหลายๆที่ก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของ LEO Thailand นะครับอ่ะไปว่าถึงข่าวที่เกิดขึ้นในรอบค่ำคืนที่ผ่านมากันหน่อยนะครับอัปเดตสถานการณ์ ก่อนเกมที่จะเจอกับ Forest นะครับก็ทางมาเรสกาสัมภาษณ์เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของผู้เล่นครับอย่างโคพาเมอร์เขาบอกผมเข้าใจผิดไปเองนะครับเพราะว่าน่าเสียดายที่พาเมอร์ต้องพักอีก6สัปดาห์แน่นอนว่าไม่ต้องผ่าตัดครับเราแค่พยายามปกป้องโคพาเมอร์ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ทีมแพทย์ไม่ใช่นักมายากลนะครับเราหวังว่า6สัปดาห์จะเพียงพอมันเป็นอาการบาดเจ็บที่ต้องดูไปทีละขั้นสัปดาห์ต่อสัปดาห์แต่แน่นอนว่าเขาจะกลับมาได้ครับเขาดูดีมากผ่อนคลายและกำลังฟื้นฟูอย่างเต็มที่ทำทุกวิถีทางที่จะกลับมาให้ได้เร็วที่สุด น่าเสียดายอีกคนนึงนะครับก็คือบาเดชิลที่จะต้องพักถึงเดือนธันวาคมด้วยการบาดเจ็บกล้ามเนื้ออีกครั้งส่วนไกเซโดเอนโซและจอเปโดรไม่ได้ลงซ้อมเมื่อวานนี้ครับต้องรอดูว่าวันนี้จะซ้อมได้ไหมส่วนริสเจมตอนนี้ฟิตสมบูรณ์เต็มที่แล้วนะครับนี่ก็คืออัปเดต เรื่องของ squad ที่มีนักเตะที่ลงสนามไม่ได้แล้วก็นักเตะที่ลงสนามได้นะนอกจากนี้มาเรสกาก็บอกว่าถือเป็นช่วงเบรกทีมชาติที่ดีนะครับเพราะว่าโทซินกับโฟฟาน่ากลับมาแล้วอังเดรซันโตสก็กลับมาเช่นกันแต่ตอนนี้เรายังมีโมเสสไกเซโดมีเอนโซแล้วก็มีเปโดเนโตที่ยังไม่แน่ใจว่าจะพร้อมหรือไม่ซึ่งเราก็จะพยายามหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเกมต่อๆไป นะอัปเดตความพร้อมนิดนึงนะครับก่อนเกมนะฮะก็ที่ไม่พร้อมลงเล่นแน่ๆก็คือเลวายโควิลเลียมดีแลบดาริโอเอซูโกโคพาเมอร์แล้วก็เบโดเบเดชิลส่วนที่รอ confirm ต้องเช็คฟิตเนี่ยก็คือไกเซโดเนโตแล้วก็เอนโซเฟอร์นันเดส ขณะเดียวกันที่พร้อมลงเล่นก็มีโฟฟาน่าริสเจมเทรเวอร์ชโลบาอังเดรซานโตสแล้วก็โทซินอาดาราบิโอโยนะครับ โดยที่มาริสกาก็ให้สัมภาษณ์ถึงการที่ทีมเนี่ยต้องขาดโคพาเมอร์เขาบอกการที่ นะการแทนที่โคพาเมอร์เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากครับเพราะโคเป็นผู้เล่นที่สำคัญมากสำหรับเราและเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดใน Premier League ส่วนคนที่เรามีอยู่นั้นเนี่ยก็ต้องดูตามแผนในแต่ละเกมต่อไป นอกจากนี้พูดถึงการขาดเลวายโควิลแล้วก็โคพาเมอร์เขาบอกว่าเราสูญเสียนักเตะ2คนที่เป็นแกนหลักของทีมครับในการบิวอัพจากแนวรับอย่างเลวายโควิลซึ่งเขาคือคนสำคัญของเราส่วนโคพาเมอร์ก็คือคนสำคัญในพื้นที่กลางสนามซึ่งเรากำลังพยายามหาทางแก้ไขอยู่ ขณะเดียวกันมาเรสกาก็พูดถึงอาการบาดเจ็บของเบอร์โนไบดาชิลนะครับเขาบอกว่าเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับเขาแสดงให้เห็นในทุกอย่างครับและแสดงให้เห็นว่าเราต้องการเขามากแค่ไหนในตอนนี้เราจะรอเขากลับมา นอกจากนี้มาเรสกาก็พูดถึงการที่ฟอเรสต์มักจะเสียประตูหลังนาทีที่70นะครับเขาบอกเวลาวิเคราะห์คู่แข่งเนี่ยเราจะคำนึงถึงทุกอย่างครับคุณต้องดูเป็นนัดต่อนัดเพราะแต่ละเกมมันไม่เหมือนกันแน่นอนว่าในช่วงเบรกทีมชาติเราดูทุกเกมที่อังเก้คุมทีมครับการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่คุณวางแผนล่วงหน้าได้แต่บางครั้งมันก็ขึ้นอยู่กับในแต่ละเกมด้วย นอกจากนี้มาเรสกาก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับลูกตั้งเตะนะครับเขาบอกตั้งแต่ที่ผมเข้ามาที่สโมสรเนี่ยเบร์นาโด คูเอว่าเป็นคนดูแลเรื่องลูกตั้งเตะและเราก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย ยังคงทำงานในแนวทางเดิมเราใช้เวลาในการฝึกซ้อมลูกตั้งเตะกันเยอะนะครับเพราะมันทั้งช่วยให้คุณทำประตูได้และก็อาจจะเสียประตูได้เหมือนกันตอนนี้เราถือว่าเราทำได้ดีในเรื่องนั้น ขณะเดียวกันบทสัมภาษณ์อื่นๆนะครับก็มีบทสัมภาษณ์ของจอห์นเทอร์รี่ครับที่อยากให้เอสเตวาวิลเลียนออกสตาร์ทในเกมกับฟอเรสต์เขาบอกว่าผมหวังว่าทางเอสเตวาลเนี่ยจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับเพราะเขาแสดงให้เห็นว่ามีแววของการเป็นนักเตะที่สุดยอดสำหรับเราและหวังว่าฟอร์มแบบนั้นจะยังคงเป็นต่อเนื่องไปเรื่อยๆ นอกจากนี้จอห์นเทอร์รี่ก็พูดถึงโรมันอับราโมวิชครับเขาบอกว่าผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยโรมันอับราโมวิชเนี่ยมันน่าจะคือมันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจมากสิ่งที่อับราโมวิชทำในช่วงล็อกดาวน์และที่เขาทำเพื่อ NHS ก็คือพวกสาธารณสุขแห่งชาตินะครับตอนโควิดเนี่ยมันสุดยอดจริงๆครับการเปิดสนาม The Bridge ให้พยาบาลได้พักอาศัยและให้ผู้คนจำนวนมาก มีที่อยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนั้นเขาเป็นคนที่น่ารักมากๆครับรักสโมสรฟุตบอลของเราอย่างแท้จริงและโชคดีที่เขาเลือกหันหลังให้กับอีกสโมสรหนึ่งและตัดสินใจมาหาเราซึ่งนับเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องอย่างยิ่ง นอกจากนี้จอห์นโอบีมิเกลก็พูดถึงโรมันอับราโมวิชบ้างนะครับเขาบอกว่าพวกเรามาอยู่ในจุดที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าโรมันอับราโมวิช เราคือสโมสรฟุตบอลเชลซีครับเราคว้าแชมป์มามากมายเรากลายเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกและทั้งหมดนั่นเป็นเพราะโรมันอับราโมวิช ขณะเดียวกันนะครับก็สื่อเนี่ยเขาพูดถึงเอสเตวาวิลเลียนครับเขาบอกทุกคนกำลังติดตามพัฒนาการของเอสเตวาที่เชลซีครับประตูของเขาในเกมกับลิเวอร์พูลถูกฉลองกันในบราซิลเลยนะครับหลายคนเคยคิดว่าเขาจะย้ายไปมาดริดหรือบาร์เซโลนาแต่ตอนนี้ทุกคนมองว่าเชลซีคือทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเอสเตวาวิลเลียน ขณะเดียวกันครับคนอื่นๆอย่างคามิล่า อาเวสก็บอกว่าตอนนี้ที่บราซิลเนี่ยมีคนพูดถึงเอสเตวาลในแง่บวกมากกว่าครับเมื่อเทียบกับเอนดริกหนึ่งในเหตุผลสำคัญคือเขาได้ลงเล่นจริงๆ ขณะที่อาน่าคันเฮนโดครับก็ออกมาบอกว่าเอสเตวาลดูดีขึ้นมากในเรื่องการตัดสินใจเมื่อเทียบกับตอนที่อยู่พาเมรัสและนอกสนามเองเนี่ยเขาพัฒนาอย่างเห็นได้ชัดเห็นได้จากวิธีที่เขารับมือในการให้สัมภาษณ์ นอกจากนี้ก็มีบทสัมภาษณ์ของมาคัส เบตตินารีอดีตประตูเชลซีที่ไปอยู่กับแมนซิตี้พูดถึงริสเจมเขาบอกริสเจมเนี่ยเขาสุดยอดแบบเกินคำบรรยายครับถ้าคุณถามนักฟุตบอลคนไหนที่เคยเล่นด้วยกับเขาหรือเห็นตอนเขาอยู่กับทีมชาติอังกฤษ ทุกคนจะพูดเหมือนกันว่าริสเจมเนี่ยน่ากลัวมากเขาเล่นได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับผมไม่ได้พูดเล่นแต่ว่าเขาเล่นได้ทุกตำแหน่งจริงๆนอกจากนี้มีบทสัมภาษณ์ของอัสปริเกต้าที่พูดถึงความสม่ำเสมอของเขานะครับในตอนที่เล่นกับเชลซีเขาบอกผมเป็นคนที่มีวินัยมากๆครับผมพยายามหมั่นทำตามกิจวัตรเพื่อให้ร่างกายฟิตและพร้อมลงสนามอยู่เสมอผมใช้เวลากับเรื่องนี้เยอะมากครับเพราะเป้าหมายของผมคือคิดถึงแต่เกมต่อไปและเกมต่อไปเรื่อยๆผมรู้สึกขอบคุณจริงๆครับที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้จัดการทีมหลายคนตลอด 11 ฤดูกาลที่อยู่ที่นั่นและผมก็ได้มีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมมากมาย ขณะที่อัสปีเนี่ยก็พูดถึงการเล่นร่วมกับกองเต้นะครับเขาบอกกองเต้คือคนที่คุมจังหวะเกมในแดนกลางได้หมดครับเขาสามารถวิ่งได้ครอบคลุมพื้นที่ในทุกสนามเลยเขาเก่งมากเวลาครองบอลครับและเขามักจะเลือกจังหวะจ่ายบอลที่ถูกต้องเสมอ บางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นการจ่ายบอลแบบง่ายๆครับแต่เขาฉลาดมากในเรื่องนี้ส่วนในเกมรับเนี่ยเขาก็ไปอยู่ทุกที่ครับตัดบอลกลับมาได้ตลอดในจังหวะที่ทุกคนคิดว่ากองกลางหรือว่ากองหน้าคู่แข่งเลี้ยงผ่านไป เขาก็ไปดักอยู่ตรงหน้าแล้วเขาช่วยทีมได้เยอะมากจริงๆ ขณะที่เลอกิฟส์ครับสื่อในฝรั่งเศสรายงานครับบอกว่าเชลซีให้ความสนใจในตัวของจิเลียนเอนเกสซองครับกองหน้าวัย 17 ปีของแซงเอเตียนที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสในการแข่งขันฟุตบอลโลกชุด U20 ขณะที่อดีตกุนซือของเราอย่างแกรมพอตเตอร์ครับแมตต์ลอรายงานว่าทีมชาติสวีเดนเนี่ยใกล้แต่งตั้งแกรมพอตเตอร์เป็นเฮดโค้ชคนใหม่โดยจะเริ่มจากสัญญาระยะสั้นเพื่อคุมทีม 3 นัดแรกและพยายามลุ้นตั๋วไปเล่นฟุตบอลโลกนะครับแต่ดูแล้วยากมากนะฮะสำหรับทางสวีเดนซึ่งโอกาสตกรอบสูงมากนะแต่ว่าแกเคยทำงานในสวีเดนมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องการปรับตัวไม่มีปัญหาอะไรครับสำหรับทางแกรมพอตเตอร์นะครับที่เหลือส่วนใหญ่ก็เนี่ยมีบทสัมภาษณ์เยอะแยะมากมายนะครับมีเรื่องของเอเดนอาซาออกมาพูดครับบอกว่าอาร์เตเมดักฟาและก็เกลกากูต้าเนี่ยคือ2นักเตะที่เลี้ยงบอลเก่งที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นด้วยนะครับพวกเขาอาจจะไม่ได้เลือกเส้นทางอาชีพที่ถูกต้องเสมอไปแต่สำหรับผมพวกเขาคือผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นในฝันของผมนะครับก็เกลกากูต้านี่ถ้าจำมาได้เคยมีปัญหาจนเกือบจะทำให้เชลซีเนี่ยเรียกว่าโดนปรับโดนแบนกันตอนนั้นนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ได้แจ้งเกิดกับเชลซีนะครับที่เหลือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของบทสัมภาษณ์ซะมากกว่านะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถติดตามได้ใน Facebook Fanpage ของปาล์ม3บาท5บาทส่วนใครที่ยังไม่ได้ชมคลิปวิเคราะห์นะครับก็สามารถติดตามได้นะครับใน YouTube ของช่องปาล์ม3บาท5บาทแต่ว่ามีอัปเดตเพิ่มเติมนิดนึงทิ้งท้ายนะครับเรื่องของสปอนเซอร์คาดอกเขาบอกเชลซีเนี่ยได้ติดต่อแบรนด์ระดับโลกหลายแห่งเพื่อเป็นสปอนเซอร์ครับมีทั้ง Red Bull นะฮะ Oracle Lenovo แล้วก็ Qatar Airways นะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าจะลงเอยที่ไหนก่อนหน้านี้เคยมี ริยัดแอร์ด้วยแต่ว่า ช่วงนี้ข่าวเรื่องของริยัดแอร์ก็เงียบไปนะครับอ่ะขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ